ความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศเมียนมาดูเหมือนจะกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อรัฐบาลทหารเมียนมาได้ประกาศยุบพรรคการเมืองหลักๆ โดยเฉพาะพรรค NLD และพรรคอื่นๆอีกหลายสิบพรรคนะคะ โดยระบุว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายการเลือกตั้ง การสั่งยุบพรรคที่ถือเสมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยของเมียนมาก็คือพรรค NLD อาจจะเท่ากับจุดสิ้นสุดของประชาธิปไตยในเมียนมาหรือไม่ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ ดูแล้วเป็นความสูญเสียทางการเมืองอย่างมากเลยสำหรับการยุบพรรค NLD นะคะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าสมาชิกพรรค NLD ส่วนใหญ่เนี่ยก็ระบุว่าจะคว่ำบาตรการเลือกตั้งในครั้งนี้อยู่แล้วนะครับ และรูปแบบของการยุบพรรคถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็จะเห็นว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับคำสั่งยุบพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ถือเป็นการกระชับอำนาจของรัฐบาลทหารเอาไว้อย่างเบ็ดเสร็จครับ
ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ26ရက်နေ့တွင်နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥပဒေအမှတ်15/ 2023ဖြင့်၎င်း
สถานีโทรทัศน์ MRTV สื่อทางการเมียนมารายงานว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งยุบพรรคการเมืองรวม 40 พรรค
ပါတီ မှတ်ပုံတင် ခွင့်ပြန်လည် လျှောက်ထား ရမည် ဖြစ်သည်။ ယင်းသို့ လျှောက်ထား ခြင်းမရှိပါက
ให้เหตุผลว่าลงทะเบียนไม่ทันเส้นตายของกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่นะครับ
မြန်မာပြည်သူ့ ပါတီ မျိုး သားဒီမိုက ရေစီ အဖွဲ့ချုပ် ပါတီ မြန်မာလူ ဘောင်သစ် ဒီမို ကရက်တစ် ပါတီ
หลังจากรัฐบาลทหารเมียนมาประกาศให้พรรคการเมือง 90 พรรคได้ยื่นขอจดทะเบียนใหม่ภายในช่วงเวลา
မြန်မာ မျိုးသား ကွန်ဂရက်
2 เดือนนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยพรรค NLD ที่นำโดยองซานซูจีอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาตกเป็นเป้าหมายการลงดาบของคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย แต่สมาชิกพรรค NLD ได้ประกาศคว่ำบาตรการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับ โดยมองว่าการจัดการเลือกตั้งท่ามกลางความขัดแย้งเป็นสิ่งที่ขาดความชอบธรรมและผิดกฎหมาย แต่ใบสั่งยุบพรรค NLD ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2010 หลังจากพรรคคว่ำบาตรการเลือกตั้งภายใต้รัฐบาลพลเอกอาวุโสตานฉวยครับ
มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ โดยเฉพาะการเลือกตั้งเมื่อปลายปี 2010 พรรค NLD ก็ถูกยุบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพรรค NLD ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้ง เพราะว่ามีธงชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะไม่ ลงสมัครรับเลือกตั้งหรือ ส่งผู้สมัครไปแข่งขันภายใต้กฎกติกาที่ทหารร่างเอาไว้นะครับ ในรัฐธรรมนูญปี 2008 ก็ทำให้พรรค USDP เนี่ยซึ่งเป็นพรรคสืบทอดอำนาจต่อจากกองทัพก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ใช่ไหมครับ ก็ครอง จำนวนสสในสภาได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ถ้าเป็นในลักษณะที่ทหารควบคุมการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง แล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมครับ มันก็พอจะคาดการณ์พฤติกรรมของพรรค NLD ได้อยู่แล้วว่าจะต้องไม่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้แน่นอนของทางรัฐบาลทหารนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเขาต้องถูกยุบพรรคไปนะครับ
<laughs>
รัฐบาลทหารเมียนมาได้ประกาศขยายเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินไปอีก 6 เดือนในวาระ 2 ปีการก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งที่กำหนดเอาไว้ในเดือนสิงหาคมปีนี้ก็จะต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากรัฐบาลอ้างว่ายังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั่วประเทศไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จครับและความพยายามในการสร้างความสงบเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งก็เป็นหนึ่งในวาระสำคัญในพิธีสวนสนามฉลองครบรอบ 78 ปีวันกองทัพเมียนมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับมีสารจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารประกาศเดินหน้าปราบปรามกลุ่มผู้ก่อการร้ายเพื่อสร้างเสถียรภาพภายในประเทศครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับฟังจากสารของผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาก็เชื่อได้นะครับว่าการปราบปรามกลุ่มต่อต้านน่าจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นนับจากนี้ด้วยครับ
แล้วบริบททางการเมืองในเมียนมาในปัจจุบันต่างจากเมื่อ 13 ปีที่แล้วอย่างไรบ้างคะ
ตัวแปรสำคัญที่สุดก็คือภาวะกึ่งสงครามนะครับการปะทะกันระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังของกลุ่มต่อต้านนี่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้บริบททางการเมืองในปัจจุบันแตกต่างจากเมื่อ 13 ปีที่แล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับการประกาศกฎหมายการเลือกตั้งฉบับใหม่ของรัฐบาลทหารก็น่าจะยิ่งเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งในเมียนมาให้รุนแรงมากขึ้นด้วยมาทำความรู้จักกฎหมายการเลือกตั้งฉบับใหม่นี้กันนะครับโดยกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้พรรคการเมืองต้องมีสมาชิก 100,000 คนขึ้นไปภายในเวลา 90 วันหลังจากได้รับการขึ้นทะเบียนและต้องมีเงินทุนมูลค่า 100 ล้านจาร์หรือมากกว่า 1,500,000 บาทในบัญชีธนาคารของรัฐนอกจากนี้ยังต้องเปิดสำนักงานพรรคให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด 330 เมืองทั่วประเทศภายในเวลา 180 วันถ้าแต่ละพรรคไม่สามารถทำตามข้อกำหนดของกฎหมายการเลือกตั้งฉบับใหม่ก็จะพ้นจากสถานะพรรคการเมืองทันที โดยข้อกำหนดเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกพรรคและเงินทุนอาจจะเป็นความพยายามในการกีดกันพรรคการเมืองขนาดเล็กด้วยครับส่วนผู้ได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ก็คือพรรค USDP ที่ได้รับการสนับสนุนโดยกองทัพเมียนมาครับ พรรค USDP ก็อาจจะชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้งปีนี้ในขณะที่บรรดาสมาชิกพรรค NLD หลายพันคนกำลังถูกเล่นงานทางการเมืองอยู่นะครับเนื่องจากพรรคการเมืองและผู้สมัครคนใดก็ตามที่เชื่อมโยงกับบุคคลหรือองค์กรผิดกฎหมายก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทันทีครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 พรรค NLD เคยคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งและกวาดที่นั่งไม่ต่ำกว่า 80% ในสภานะครับ แต่อีก 3 เดือนถัดมากองทัพได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือน อ้างว่าเป็นการปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของพรรค NLD สำหรับองซานซูจีวัย 77 ปี ตอนนี้กำลังรับโทษจำคุกเป็นเวลา 33 ปี หลังจากถูกตัดสินว่ากระทำความผิดทางการเมืองหลายคดีครับและการเล่นงานอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาในสายตาของกลุ่มผู้สนับสนุนก็ถือเป็นการกีดกันไม่ให้เธอเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอีกต่อไปนะครับ อาจารย์ดุลยภาคมองฉากทัศน์การเมืองเมียนมาหลังจากการยุบพรรค NLD ครับ
ณวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของพม่าเนี่ยเขาไปไกลกว่าการรอเรื่องการเลือกตั้งแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำสงครามปฏิวัติสหพันธรัฐประชาธิปไตย ก็มีทั้งรัฐบาลเงา NUG มีทั้ง กองทัพประชาชน PDF ที่ทำสงครามจรยุทธ์ต่อสู้กัดกร่อนล้างผลาญทหารพม่าใช่ไหมครับไอ้สภาพเงื่อนไขแบบนี้มันก็จะไม่เหมือนนะครับกับการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในปี 2010 2011 อะไรเงี้ยที่มันเพ่งเล็งไปที่การเลือกตั้งอย่างเดียวแต่ณวันนี้มันมีสงครามปฏิวัติ นะครับลุกโชนไปทั่วประเทศแต่เพื่อให้ได้มาซึ่งสหพันธรัฐประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นประชาชนพม่าที่ใฝ่หาประชาธิปไตยจำนวนไม่น้อยนะครับรัฐบาล NUG CRPH กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยแบบสันติไม่สันติอะไรต่างๆเนี่ย มันไปไกลกว่าการที่หยุดอยู่แค่การเลือกตั้งแล้วนะครับซึ่งมันเป็นการเลือกตั้งที่ทหารจัดด้วยเขาก็ยิ่งรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่ามกลางที่มี process ว่าจะให้มีการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ยังมีการต่อสู้ประหารทางการเมืองอยู่
คุณผู้ชมครับนับตั้งแต่การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ประชาชนประมาณ 3,100 คนเสียชีวิตจากการใช้ความรุนแรงนะครับคุณณัฐาตัวเลขนี้สำคัญอย่างมากเพราะว่าการใช้ความรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นในเขตเมืองเท่านั้นแต่ว่าเกิดขึ้นบริเวณแนวพรมแดนของเมียนมาที่ติดกับไทยด้วยนะครับ
ซึ่งก็เป็นความท้าทายสำหรับประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะในการจัดการเพราะว่าพอมีการสู้รบก็จะส่งผลให้มีคนหนีภัยการสู้รบลี้ภัยเข้ามาฝั่งไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากไทยแล้วเชื่อว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนประจำปีนี้ด้วยนะครับที่จะต้องขบคิดหาทางที่จะเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาให้ได้ด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ